สวัสดีครับผมผมมีชื่อว่าโอไฮโอ ทุกคนเคยสงสัยกันหรือเปล่า ทุกคนเห็นป้ายใหญ่ตรงนั้นก็เดินมา ถ้าทุกคนเห็นรั้วแบบนี้ทุกคนจองได้นะครับ แต่แต่ถ้าที่เต็มแล้วก็จองไม่ได้ก็ตามผมมานะครับ นี่เดินมาตรงนี้ ป้ายมันจะลักษณะใหญ่ๆ มีมีคุณมีคุณตา มีคุณยายนะคะ อันนี้ยังไม่จองฮะ ดูให้จบด้วยนะคะ ถ้าถ้าถ้าทุกคนอยากได้ skin นี่เราก็ต้องมาเติมน้ำเติมน้ำอึ๊บอ่ะ ปลูกเมล็ดก่อน นี่นะครับ นี่ให้เราปลูกอย่างนี้เลย แล้วพืชของเราก็จะต้องกินน้ำด้วยนะครับ นี่ค่ะ เติมน้ำ เราใส่ค่ะ และทุกคนก็จะได้ skin นี้